1วันกับการช้อปปิ้งที่ HappyLand วันนี้เราก็จะใช้การเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์เพื่อไปนั่งรถเมล์สาย 145 นะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งมอเตอร์ไซค์จากแถวบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเส้นศรีนครินทร์เพื่อไปนั่งรถ 145 รถเมล์ปอปรับอากาศของเรา
อันนี้เรากำลังจะเดินไป แฮปปี้แลนด์ นะคะแต่ว่าเราไปรอเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ ตะวันนา นี่เดี๋ยวเราไปอุ้ยมีร้านเครื่องทำผมไปดีไหมเนี่ย มาดิ ไปค่ะ
ถึงแฮปปี้แลนด์แล้วโอ้ยของละลานตามากเลย สวรรค์ของนักช็อปมือสองอย่างเรา ตัวละ 40 บาท 50 บาทเท่านั้นเอง นี่มี4ตัว100ด้วย อันนี้ได้แล้วได้ของแล้วค่ะ ใส่ถุงค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ของของเราก็เต็มถุงแล้ว ส่วนของของเพื่อนนะคะ ดูได้จากถุงต้องซื้อถุงอีเกียกันเลยทีเดียวเชียว นี่เราก็เดินมาเดินเล่น ฝั่งแฮปปี้แลนด์ยังไม่พอ แวะมาฝั่งเดอะมอลล์มาเดิน H&M เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีแผนที่จะไปต่อซีคอนนะคะ ก็ไปซีคอนแล้วก็ไปตลาดนัดรถไฟ ก็เที่ยวกันจุกๆไปเลย แล้วเดี๋ยวกลับบ้านเรามาดูว่าเราได้อะไรกันบ้าง
ภารกิจของเราสิ้นสุดแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราได้อะไรบ้างเลยตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว วันนี้เราไปช้อปปิ้งที่แฮปปี้แลนด์มา ก็คือเราอยากมีโจทย์ว่า ซื้อของมือสอง ในราคาที่ไม่แพงแล้วก็เป็นตลาดที่มีแอร์แล้วก็เลยคิดว่า ไปไหนดีว่า ปรากฏว่าไปแฮปปี้แลนด์จ้า ตอบโจทย์มากที่สุดแล้ว เดี๋ยวดูนะ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง ไป อันแรก เดี๋ยวอันนี้เนาะ อันนี้เราเป็นถุงผ้า แล้วก็ไปแบกนางมา ดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง
ตัวแรกเลยนะคะจะเป็นตัวจัมป์สูท 40 บาท ก็ตัวที่2ก็จะเป็นเดรสกระโปรงก็ 40 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่เดรสเหมือนกัน 40 บาทเช่นกัน ต่อไปก็จะเป็นแบบ hood อันนี้คือไฮไลท์มากเลย 20 บาท นี่ 20 บาทเท่านั้น แล้วก็ต่อไป โอ้ หลายถุงเหมือนกันนะเนี่ย เป็นโค้ทยาวๆ โค้ทบางๆอ่ะ เออ เป็นเสื้อแขนยาวบางๆ ก็ 40 นี่ 40 บาท ไว้ไปเที่ยวหนาวๆ ไว้ใส่ แต่แบบไม่หนาวมาก นี่ แล้วก็เราก็ได้รองเท้ามา1คู่ คู่ละ 350 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็ไปแวะที่ตลาดนัดรถไฟ ก็ ได้มาอีกหนึ่งคู่เหมือนกัน นะคะ โอดมยา นี่อ่ะเดี๋ยวโชว์ของตลาดรถไฟนี่ ได้มาเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะ ใส่ชุดพวกนี้แล้วแมทได้ไหมสวยไหมไม่รู้ซื้อมาก่อน
เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ชุดที่เราซื้อมาให้ดูเนาะว่ามันจะสามารถใส่ไปไหนได้บ้าง ไป เริ่มชุดที่หนึ่ง นี่ค่ะชุดที่หนึ่ง